บทที่ 51 ประมุขนิกายตัวจริง ลี้เลี่ยงห่วงถือดาบคู่มือโถมปราดไปยังระเบียงข้างเคียงค้นหาทีละห้อง ห้องทุกหลังล้วนไม่มีคน ยามนี้อัคคีเพลิงลุกไหม้จากตึกข้างตะวันตกลามถึงตึกหน้าลมราตรีช่วยกระพือกอบกับไม่มีคนปลีกตัวไปดับไฟได้เพลิงจึงเหือโหมอย่างรุนแรงเผาผลาญท้องฟ้ายามราตรีจนแดงฉานบวกกับเสียงม้าร้องก้องเสียงฆ่าฟันสถานโสดทั่วทั้งตึกใหญ่ตระกูลถังปั่นป่วนแทบถล่มทลายลี้เล่งห่วงตรวจค้นตึกแถวหนึ่งไม่พบผ่านคนดังนั้นหมุนคว้างขึ้นสู่ระเบียงอีกสายหนึ่งค้นหาทีละห้องต่อไป ผลการค้นหายังคงไม่พบเห็นผู้คนลี้เลี่ยงห่วงพลิ้วออกจากห้องสุดท้ายของระเบียงสายนี้ขณะจะตรวจค้นสถานที่อื่นพลันเหลือบเห็นเงาดำสายหนึ่ง พุ่งโถมเข้าห้องกึ่งกลางของระเบียงสายนี้อย่างรีบร้อนดังนั้นฉุกใจคิดลอยตัวโถมตามติดเข้าไปภายในห้องไม่มีคนลี้เล่งห่วงพลิ้วปราดไปยังหน้าต่างหน้าหลังหน้าต่างหลังยังลงกลอนภายในแสดงว่าคนยังอยู่ภายในห้องขณะจะหันกายสอหาพลันบังเกิดเสียงโลหะแหวกฝาอากาศจู่โจมถึงต้นคอดุจสายฟ้าลี้เลี่ยงห่วงหมุนคว้างหลบเลี่ยงปรากฏกระบี่เล่มหนึ่งเฉียดผ่านทรวงอกแทงทะลุหน้าต่างหลังออกไปลี้เลี่ยงห่วงควงดาบวูบใช้สันดาบฟันลงหวดใส่ข้อมือคนชุดดำผู้หนึ่งสร้างความเจ็บปวดแก่มันจนทิ้งกระบี่กุมข้อมือหันกายหมายหลบหนีลี้เลี่ยงห่วงตวัดเท้าเตะออกคนชุดดำถูกเตะตีลังกาปลิวและลิ่วออกไปลี้เลี่ยงห่วงสืบเท้าตามติด จอปลายดาบกับทรวงอกคนชุดดำกล่าวเสียงเย็นชาผู้แซ่ถังท่านตอบคำถามข้าพเจ้าตามความสัตย์มันไม่เคยพบเห็นถังกี้เหงียวไม่ทราบถังกี้เหงียวรูปลักษณะใดได้แต่ดำเนินอุบายพลิกแพลงคนชุดดำนั้นรีบกล่าวว่าท่านจำคนผิดแล้วเราไม่ใช่คนแซ่ถังไม่ใช่หัวหน้าขบวนถังลี้เหลี่ยงห่วงแค่นหัวโรกล่าวว่าเราจำคนผิดแล้วหรือเป็นไปไม่ได้กระมังเป็นความจริงท่านหากไม่เชื่อสามารถสอหาผู้คนสอบถามดูนี่สมควรไม่แปลกปลอมลี้เหลี่ยงห่วงคบคิดแล้วกล่าวเราไฉนฟังว่าผู้แซ่ถังมีสารรูปเช่นท่านผู้ใดว่าหรือหัวหน้าขบวนถังเป็นคนอ้วนขาวเราทั้งไม่ขาวและไม่อ้วน ลี้เล่งหวงพงกศีรษะกล่าวว่าเอาเถอะเรายินยอมเชื่อว่าท่านไม่ใช่ผู้แซ่ถังอย่างนั้นบอกต่อเราผู้แซ่ถังอยู่ที่ใดเราไม่ทราบลี้เล่งหวงเสือกปลายดาบไปเบื้องหน้าคนชุดดำนั้นละล่ำละลักว่าเราไม่ทราบจริงๆท่านฆ่าเราก็ไม่มีประโยชน์ดูท่ามันไม่ทราบจริงๆอย่างนั้นถังกี้เหนียวไปที่ใดแล้วหากหลบลี้หนีหน้าฉะไหนหลบหนีรวดเร็วป่านนี้ลี้เล่งหวงกล่าวว่ายังมีอีกประการหนึ่งทำกว่านี้ไปที่ใดแล้ว อยู่ในห้องใต้ดินที่มันกล่าวเป็นดุจเดียวกับคนชุดดำที่พบผ่านในตึกข้างตะวันตกนั้นจากคำพูดนี้เป็นที่ทราบได้คนชุดดำเหล่านี้ทราบเรื่องจำกัดยิ่งมันไม่ทราบทำโกเนียถูกเคลื่อนย้ายออกไปทางอุโมงค์ลับของห้องใต้ดินถึงกับไม่ทราบทำโกเนียผู้นี้เป็นตัวจริงหรือตัวปลอมดูจากสภาพการเกรงว่ามีแต่ถังกี้เหนียวทราบข้อเท็จจริงมีแต่สอบพบถังกี้เหนียวจึงเค้นถามรายละเอียดได้ลี้เล่งห่วงขณะครุ่นคิดคนชุดดำบนพื้นพลันพลิกตัวคราหนึ่งลบรอดจากปลายดาบของลี้เล่งห่วงตวัดสองเท้าด้วยวิชาเท้าสัมพันธ์เตะกระใส่จุดลับที่ท่อนล่างของลี้เล่งห่วงลี้เล่งห่วงคิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามตกอยู่ในสถานะเช่นนี้ยังสู้เยี่ยงสัตว์จนตรอกได้แต่ถีบเท้าถอยปราพลังเท้าฝ่ายตรงข้ามเฉียดผ่านต้นขาไปอย่างบุดบิดคนชุดดำนั้นฉกฉวยโอกาสวูบเดียวนี้กระโดดปราดขึ้นหลบหนีออกไป ลีเล่งห่วงตวาดด้วยโทสะสัดดาบจากมือประกายพุ่งวาบดุดรุ่งจากเหนือฟ้าปักใส่กลางหลังคนชุดดำนั้นปลายดาบทะลุออกสวงอกด้านหน้าคนชุดดำนั้นแผ่ร้องโหยหวนโซซัดโซเซไปเบื้องหน้าเสียงโครมคราหนึ่งลมฟุบที่หน้าประตูหลีเล่งห่วงถลันวูบไปยืนมือไม้ถอนดาบจากซากศพเงาดำสายหนึ่งโถมปราจากสุดทางระเบียงมาถึงคมโลหะแหวกฝ่าการเร่งร้อน ฟันลงยังศีรษะลีเล่งห่วงลีเล่งห่วงถอยกายเป็นหนึ่งก้าวดาบเล่มหนึ่งฟันลงที่เบื้องหน้าพอดีฟันใส่ซากศพคนชุดดำบนพื้นลีเล่งห่วงต่อยหมัดออกต่อยใส่ชายโครงด้านขวาผู้มาในเสียงกระดูกหักดังเกลียวกราวผู้มากระอักโลหิตคำหนึ่งงายร่างร่วงระเลียวลงจากระเบียงลีเล่งห่วงยื่นมือถอนดาบคู่มือออกลอยตัวติดตามไป คมดาบพลิกบูบโลหิตลำหนึ่งฉีดกระจายคนผู้นั้นเพียงตะกายขึ้นก็ล้มหงายลงดังโครมใหญ่ลีเล่งห่วงไม่แยแสเหลือบแลมันพุ่งปราดไปยังด้านตลอดรายทางที่ผ่านซากศพนอนตายเกลื่อนกลาดไม่พบเห็นคนแม้สักคนเดียวอัคคีลามเลียถึงตึกหน้าทั้งแถบ ความร้อนอบอ้าวคุกคามคนหลี่เล่งหวงเร่งรุดถึงปากทางเข้าห้องใต้ดินเตียจินเอกถือกระบี่ยืนรักษาการอยู่แทบเท้านอนไว้ด้วยคนชุดดำสองคนลี่เล่งหวงพอบรรลุถึงชิงถามว่าเตียเปียเท้าที่นี้มีคนแซ่ถังหรือไม่ พลางใช้เท้าเขี่ยซากศพคนชุดดำทั้งสองพลิกกลับมาเตียจินเอกกล่าวว่าไม่ทราบเห็นคนชุดดำบนพื้นทั้งสองล้วนเป็นชายกลางคนหยาบกร้านไม่มีคนอ้วนขาวแม้สักคนเดียวหลี่เล่งหวงสันศีษะกล่าวว่าล้วนไม่ใช่ผู้แซ่ถังเป็นคนอ้วนขาวผู้หนึ่ง เตียจินเอกถามว่าลี่เหียไม่ได้สอบพบมันเลยข้าพเจ้าค้นหาจนทั่วไม่สอบพบคนผู้แซ่ถังข้าพเจ้ายังเข้าใจว่ามันมายังที่นี้นับแต่เรารุดมาจนถึงบัดนี้มีเพียงคนชุดดำทั้งสองนี้มายังที่นี้เกรงว่าผู้แซ่ถังเห็นผิดท่าหลบหนีไปแต่แรกแล้วเตียจินเอกส่งเสียงดังเออกล่าวว่าตึกหน้าเกิดเพลิงไหม้ไม่อาจจับเจ้าอยู่ได้ตึกหลังไม่เห็นเงาร่างผู้คน ดูท่านิกายเจ็ดสังหารก็ถอนกำลังผู้คนไปแล้วลีเล่งหวงพลันช้อนตาขึ้นกวาดมองไปยังกำแพงหลังเตียจินเอกพลันตื่นตัวหันกายตวัดมือวูบบนกำแพงหลังยืนไว้ด้วยผู้คลุมหน้าชุดขาวผู้หนึ่ง ได้ยินมันกล่าวอย่างรุ่มร้อนเตียเปียเท้าอย่าเพิ่งลงมือเตียจินเอกรีบลดข้อมือลงผู้คลุมหน้าชุดขาวประสานมือกล่าวว่าได้รับคำสั่งประมุขเราน้อมเชิญท่านทั้งสองไปพบปะสนทนาสักครา ลีเหลี่ยงหวงกล่าวว่าประมุขท่านตอนนี้อยู่ทางด้านหลังท่านทั้งสองโปรดตามเรามา กล่าวจบหันกายกระโดดปราดไปลีเล่งห่วงเตียจินเอกพากันโผพุ่งขึ้นบนกำแพงหลังผู้คลุมหน้าชุดยาวหยุดยั้งยืนรอบนกำแพงตึกทางด้านหลังตึกใหญ่ตระกูลถังเยื้องเฉียงเล็กน้อยหลังหนึ่งพอเห็นลี้เล่งห่วงทั้งสองขึ้นมาก็กระโดดลงสู่เขตบ้านนั้นลี้เล่งห่วงเตียจินเอกต่างติดตามเข้าไป นี่เป็นตึกใหญ่ไม่น้อยหลังหนึ่งมีแต่ห้องโถงและห้องข้างตะวันตกจุดโคมไฟผู้คลุมหน้าชุดขาวนั้นยืนอยู่กลางลานตึกกล่าวอย่างนอบน้อมเรียนท่านประมุขลี้แต่เหียบและเตียเปียเทามาแล้ว ภายในห้องโถงปรากฏเงาคนไหววูบประมุขนิกายเจ็ดสังหารนำผู้คลุมหน้าชุดขาวสี่คนเดินออกมาลี้เล่งห่วงทั้งสองประสานมือกล่าวโดยพร้อมเพรียงขอบคุณท่านประมุขยื่นมือช่วยเหลือประมุขนิกายเจ็ดสังหารคารวะตอบกล่าวว่ากล่าวประเสริฐเรากำลังคิดขอบคุณท่านทั้งสองที่กังวลใจต่อเรื่องของนิกายเราลี้เล่งห่วงกล่าวว่าท่านประมุขกล่าววาจาใดคลากรข้าพเจ้าเท่ากับเป็นต้นเหตุให้ทำคนนี้ถูกฆ่ากลุ่ม จนบัดนี้ร่องรอยความตายของถ้ำโกเนียยังเป็นปริศนาข้าพเจ้ากับเตียเปียเทาสอบปากคำพวกมันหลายคนเมื่อหลายวันก่อนพวกมันเคยควบคุมตัวสตรีนางหนึ่งเข้าตึกใหญ่ตระกูลทางจริง จากนั้นอาศัยทางลับใต้ดินถอดถึงบ่อแห้งขอดของครอบครัวหลังตึกใหญ่ตระกูลทางลำเลียงจากไปมีนำซ้ำจากปากคำพวกมันสตรีนางนั้นไม่ใช่ทำโกเนียประมุขนิกายเจ็ดสังหารกล่าวว่าเราเชิญท่านทั้งสองมาเพราะเรื่องนี้เองก่อนที่เราจะบ่งบอกข้อเท็จจริง ต้องขออภัยต่อท่านทั้งสองอย่างสุดซึ้งยังหวังท่านทั้งสองเห็นแก่ความคับแค้นจำเป็นของนิกายเราด้วยท่านประมุขหมายความว่าสตรีที่พวกมันฆ่ากลุ่มไปความจริงไม่ใช่ทำโกเนียลีเล่งหวงและเตียจินเอกล้วนงงงันบุบลีเล่งหวงกล่าวว่าอะไรที่พวกมันฆ่ากลุ่มไปความจริงไม่ใช่ทำโกเนียหรือถูกแล้วทำโกเนียไม่ได้ขึ้นสู่นครหลวงมาก่อนพวกเราได้รับความเห็นชอบจากนายอำเภอทำให้สาวกสตรีของนิกายเราผู้หนึ่งนามเกียงเกียงปลอมเป็นทำโกเนียติดตามนายอำเภอทำขึ้นสู่นครหลวงภายหลังนายอำเภอทำรับตำแหน่งนายอำเภอเมืองจีนามเกียงเกียงก็รังอยู่ในนครหลวงทำงานให้กับนิกายเราต่อไปเตียจินเอกร้องว่าที่แท้เป็นเช่นนี้นิกายเรามีความจำเป็นขอท่านทั้งสองให้อโหสิลีเต่งหงกล่าวว่ากล่าวประเสริฐนี่เป็นแผนของนิกายท่านนิกายท่านมีความจำเป็นต้องรักษาเป็นความลับเพียงแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าต่อให้โกเนียที่ถูกขบวนการพิรุณโลหิตฆ่ากลุ่มไปไม่ใช่ทำโกเนียพวกเราก็สมควรช่วยเหลือนางกลับมานั่นย่อมแน่นอนหลายปีมานี้เกียงเกียงเสียงภัยสืบความลับบำเพ็ญประโยชน์ต่อนิกายเราอย่างใหญ่หลวงสุดที่คนทั่วไปจะกระทำได้เกียงเกียงหากมีชีวิตนิกายเราต้องช่วยเหลือนางกลับมา นางหากข้อร้ายประสบภัยพลีชีพอย่างห้าวหาญพวกเราก็ต้องเสาะหาซากศพนางจนพบเตียจินเอกกล่าวว่าเรื่องนี้มีแต่ผู้แช่ถังทราบได้แต่ตอนนี้ผู้แช่ถังนั้นประมุขนิกายเจ็ดสังหารสอดคำขึ้นเตียเปียเทาร่องรอยและความเป็นตายของเกียงเกียงพวกเราจะทราบในบัดดล พลันเบือนหน้าไปยังห้องข้างตะวันตกตวาดสั่งว่านำคนออกมาลีเล่งหวงและเตียจินเอกงงงันบุบกวาดตาไปยังทิศตะวันตกผู้คลุมหน้าชุดขาวสองคนหิ้วปีคนชุดดำร่างอ้วนขาวผู้หนึ่งเดินออกมาคนชุดดำอ้วนขาวคล้ายหลับไหลไม่ตื่นมองปราดเดียวก็ทราบถูกคนสยบจุดไว้ลีเล่งหวงร้องโพล่งว่าทางจี้เหนียวประมุขนิกายเจ็ดสังหารกล่าวว่ามีผิดลีตีเหียบเคยพบเห็นมันหรือไม่เคยเขาจะได้ยินพวกมันบอกว่าทางจี้เหนียวเป็นคนอ้วนขาวผู้หนึ่ง ท่านประมุขฆ่ากลุ่มมันตั้งแต่เมื่อใด บอกต่อท่านทั้งสองตามความสัตย์นิกายเราจับตามันแต่แรก คาดว่าตึกใหญ่ตระกูลถังพอเกิดเหตุวุ่นวายมันต้องปลีกตัวหลบหนีก่อนแน่นอนดังนั้นรอจนท่านทั้งสองเข้าสู่ตึกใหญ่ตระกูลถังไว้ก่อนความจริงคิดสอบปากคำในบัดดลแต่ท่านทั้งสองกังวลใจต่อเรื่องของนิกายเราตลอดมานิกายเราไม่บังควรทอดทิ้งท่านทั้งสองดังนั้นเชิญท่านทั้งสองมาสอบปากคำมันต่อหน้าท่านทั้งสองเตียจินเอกกล่าวว่าท่านประมุขหากทอดทิ้งเราทั้งสองจริงๆเราทั้งสองต้องขุ่นข้องใจจริงๆประมุขนิกายเจ็ดสังหารกล่าวว่าท่านทั้งสองเราก็ไม่ใช่ประมุขหากแต่มีศักดิ์เช่นเดียวกับเกียงเกียงเป็นหญิงรับใช้ข้างกายท่านประมุขผู้หนึ่งลี่เล่งหวงและเตียจินเอกงงงันเอกราเตียจินเอกร้องว่าว่ากระไรโกนี้ไม่ใช่ประมุขนิกายเจ็ดสังหารหรือไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยของท่านประมุขพวกเราไม่อาจให้ท่านประมุขเผยโฉมโดยง่ายได้ลี่เล่งหวงฝืนยิ้มกล่าวว่าประมุขท่านเป็นที่ลึกล้ำสุดยังคาดจริงๆเรื่องราวมีความจำเป็น ขอท่านทั้งสองให้อโหสิอีกคราเตียจินเอกกล่าวว่าโกเนียมีคำพูดประโยคหนึ่งไม่ทราบเราสมควรถามหรือไม่แต่รุณีคลุมหน้าชุดขาวกล่าวว่าทุกประการของนิกายเจ็ดสังหารล้วนเป็นความลับมีแต่กับท่านทั้งสองอยู่เหนือกฎเกณฑ์ขอถามประมุขท่านคือเป็นธรรมโกเนียเล่เล่งห่วงงงงันวูบใหญ่ เตียจินเอกก็ร้องโพล่งว่าธรรมโกเนียเป็นประมุขหรือดารุณีคลุมหน้าชุดขาวเบื้อหน้าไปยังผู้คลุมหน้าชุดขาวที่ควบคุมตัวทั้งขี้เหนียวทั้งสองกล่าวว่าตบคลายจุดของมัน ผู้คลุมหน้าชุดขาวคนหนึ่งยื่นมือตบใส่ชายโครงด้านหลังของทั้งขี้เหนียวฝ่ามือหนึ่ง จบบทที่51